สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนา มื้อนี้สิปิ้งเขียด ปิ้งอึ่ง กำลังดังไฟอยู่ ปิ้งกินกับแจ่ว กับต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ สิจืดแล้วล่ะ อึ่งกับเขียด เดี๋ยวค่อยไปถามกัน บ่หลายดอก ประมาณ 10 กว่าตัวนี่ล่ะ อึ่งอยู่ห้าตัว เขียดจักเจ็ดแปดตัวนี่ล่ะ นี่ล่ะเขียดกับอึ่ง เฮ็ดให้มันตายแล้ว บัดนี้สิเอาไม้มาเสียบ จาม เอาไปย่าง กินกับแจ่ว นี่แหละแนวกินเช้า ได้สามอัน ห้า อันนี้หก อันนี้ห้า 15 ตัว อิ่มอยู่ดอก ไฟแฮงขนาด สิบ่ไหม้ก่อนสุกซะบ่ ไฟแฮง เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุก ได้อึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อึ่งหกตัว เขียดเก้าตัว เขียดบักเหลือง ปิ้งสุกแล้ว ย้านบ่สุกก็เลยปิ้งใหม่ๆ แหน่จักหน่อย อึ่งแม่ไข่ นี่ เผาหัวข่าตำแจ่ว บองแจ่ว มันกับปิ้งเขียดกับต้มหน่อไม้ หน่อไม้ต้มไว้จืดแล้วล่ะ เหลือแต่สิไปบองแจ่วบาดนี้ เผาข่าให้มันสุกจักหน่อยก่อน ซอยข่าซอยตะไคร้ครับผม จะบองแจ่ว ตะไคร้กับหัวข่า ตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว ปลาร้าก็สับใส่แล้ว อาจจะมืดจักหน่อยเด้อ มองบ่เห็น ใส่ลงไปแป้งนัว ผงชูรส ใส่หน่อยย้านบ่แซ่บ น้ำปลาใส่ลงไป บักพริกผงใส่ลงไป เทใส่เลย ขาดบ่ได้ ใส่กลิ่นแมงดาจักหน่อย เป็นแมงดาสังเคราะห์ เป็นกลิ่นสังเคราะห์ บ่แม่นแมงดาอีหลีดอก แต่ว่าก็กลิ่นหอม คือกันกับแมงดานี่แหละ นี่ครับ ซื้อมาจากเน็ต ขวดละ 10 กว่าบาท อันนี้นี่สิได้ตำเลยบาด เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเช้านำกัน ต้มหน่อไม้ บองแจ่ว ปิ้งเขียด นี่แหละแนวกินเช้านี้ กินข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวสิได้ไปเกี่ยวหญ้าแม่ควาย มาเด้อ กินข้าวนำกัน สำหรับคลิปนี้สิได้ลาไปส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับผม